สวัสดีค่ะทุกคน ซีรีส์ Small Wins นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 คลิปด้วยกัน Warm up Cool down Cardio อกแขนขาหลังท้องนะคะ ซึ่งตัว Workout เนี่ยจะแค่คลิปละ 10 นาทีเท่านั้น จบคลิปแค่เอื้อม ขอให้ทุกคนออกกำลังกายให้มีความสุขนะคะ มาค่ะทุกคน Small Win Series คลิปนี้นะคะ Legs เล่นขานะคะ อุปกรณ์นะคะเบขอดัมเบล เบใช้ข้างละ 3 กิโลกรัมนะคะ ใช้หนักขึ้นได้นะคะทุกคน น่าจะใช้ได้ถึง 5 ถึง 8 เลยนะคะ เอาตามความแข็งแรงของตัวเองได้เลยนะคะ หรือจะเบากว่านี้ก็ได้นะคะ ท่าแรกเบขอเป็น deadlift นะคะ ดันก้นไปด้านหลัง
Such a pretty girl. Left town, got a chance in LA.
ลง แล้วขึ้น
Now you a city girl.
แบบนี้นะคะ ให้ดัมเบลเฉียดแข้งของเราไปตลอดนะคะ
Now you wanna party, it's late.
มา ค่ะ
You stay over, never over.
1
One more drinking till you're sober.
2 ขึ้นมา
You stay over, never over.
ลง ลง
One more drinking till you're sober.
ขึ้นเร็ว ลงช้า
You said that I was.
ขึ้นเร็ว ฮึบ
You had me love struck.
ดันก้นไปด้านหลังมา แล้วเกร็งมาฮึบ
That city life will
ขึ้นเร็วมา เยี่ยมค่ะดัมเบลเฉียดแข้งของเราไปเลย
place like
แล้วกลับมาฮึบ ดีมากค่ะ ลง แล้วขึ้น ลง ขึ้น เยี่ยมมากค่ะ พัก 20 วินาที แม่ขอต่ออีก 1 เซตเลยนะคะ ท่าเดิมเลยนะคะ deadlift ดัมเบลสามารถหนักกว่านี้ได้นะคะ ถ้าหนักกว่านี้ ช้ากว่านี้ได้นะคะทุกคน
other side
เตรียมตัวนะคะ เซตที่ 2 ผ่อนเข่าเล็กน้อย
another boy
ดันก้นไปด้านหลัง ไม่ใช่แอนนะคะ ดันไปนะคะ เตรียมตัวมา ลง ขึ้น ลง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า เราจะต้องรู้สึกตึงๆ ที่ก้นและที่แฮมสตริงนะคะ เยี่ยมค่ะ ฮึบ ดีมากมา ขึ้นสุด ลงไป ขึ้นสุดมา ลง เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป วางดัมเบล 1 อันนะคะไปขอ thruster นะคะ เป็น single arm นะคะ ย่อ ดัน กลับมาแบบนี้นะคะ ย่อไปให้ต้นขาขนานพื้นนะคะ เมื่อกี้ซ้อมๆให้ดู เดี๋ยวทำพร้อมกันมาเก็บแรงเอาไว้ ข้างละ 1 เซตนะคะ แล้วไป ย่อ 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 แล้วดันขึ้น ย่อ ดันขึ้นสุด ย่อ หายใจเข้า เยี่ยมค่ะ เก่งมากเก่งมาก ดีมาก หายใจเข้า หายใจออกแล้วดันแขนขึ้นสุด เยี่ยมค่ะ เยี่ยมมากมา หนึ่งที เก่งมากเปลี่ยนข้าง จังหวะเดิมเลยนะคะทุกคน เอาขึ้นไว้บนไหล่ ย่อเหมือนสควอตปกตินะคะ ใช้ต้นขาด้านนอกด้านในของเรา ดันเข่าออกไป แล้ว ย่อ ฮึบ ย่อ เยี่ยมค่ะ ถึงเล่นขา แต่แอบมีท่า full body นิดนึงนะคะ ดีค่ะ ดันขึ้น จบคลิปแค่เอื้อมมา small wins นะคะ เก็บเกี่ยวความสำเร็จ ไปทีละนิด ฮู้ เยี่ยมมากค่ะท่าต่อไป
Walking on fire,
จับดัมเบลขึ้นมา 2 อัน
burn my feet. I'm
ไปขอ backward lunge แบบ pulse นะคะ 1 2 3 กลับมาเปลี่ยนข้างนะคะ
things we don't packing your
ถือดัมเบลทิ้งไว้ข้างๆแบบนี้เลย
calling me a liar,
เตรียมตัวค่ะ
calling me a liar.
แล้วถอยขาไปย่อ ย่อ ย่อ เปลี่ยนข้าง ย่อ ขอ pulse ลง ขึ้นสุด ลง ไม่ต้องขึ้นมาลง ขึ้นสุดเปลี่ยนข้างไปฮึบดีมาก ขึ้นสุดเปลี่ยนข้างไป เก่งค่ะ ขึ้นสุดเปลี่ยนข้างไป ลง ลง ขึ้นสุดเปลี่ยนข้างมาฮึบ
Touching your body, but feeling like I'm all
เปลี่ยนข้างมา ย่อไป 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 เปลี่ยนข้างมา ย่อไป ฮึบ ฮึบ ดีมาก ถอยหนึ่งเซตนะคะ เหมือนเดิมเลย เมื่อกี้ใครเริ่มที่ถอยขวา เปลี่ยนเป็นถอยซ้ายก่อนก็ได้นะคะ เตรียมตัวค่ะยืนเลย
So now I got these
ฮู้แล้วไปค่ะย่อ ย่อ ย่อ ยืดเปลี่ยนข้างไปย่อ ย่อ ย่อ ยืดมาฮึบ ขึ้นสุดเปลี่ยนขามา ถอยไป ถอยไปไกลๆแล้วย่อ ขึ้นมาเปลี่ยนขามาฮึบ ขึ้นมาเปลี่ยนขาไปฮึบ ขึ้นมาเปลี่ยนขาไป เก่งมากเก่งมากมา ถอย แล้วกลับมา ท่าต่อไปนะคะ curtsy lunge นะคะ เอาขึ้นมาไว้บน หัวไหล่ของเรานะคะ ไขว้ กลับมาเราไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ฮู้ สู้ๆมา ไปกัน ไขว้ กลับไขว้ ดีค่ะไขว้ กลับมาไขว้ กลับมาไขว้ไปให้ลึกย่อไปให้ลึกแต่ตัวไม่เบี้ยว square อยู่มาฮึบ ดีค่ะ สู้ๆมา ย่อ กลับมา ย่อ เปลี่ยนข้างไขว้ย่อ กลับมา ไขว้ย่อ กลับมา เยี่ยมมากกลับมา ฮึบ ฮู้ เยี่ยมค่ะ1 เซต ฮู้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก ไขว้ให้ลึกนะคะแต่ตัวไม่เบี้ยวนะคะขอ square เตรียมตัวค่ะ แบกดัมเบลขึ้นมา แล้วไป ไขว้ กลับมา ไขว้ กลับมา ไขว้ กลับมาถอนสายบัว กลับมา ถอน เยี่ยมมากฮึบ ดีค่ะ ฮู้ งามมากค่ะไขว้ลึกๆถอนสายบัวลึกๆมา ฮึบ ฮู้ นิดเดียวค่ะ เยี่ยมมาก สุดท้ายนอนค่ะ เราจะ glute bridge วางดัมเบลนะคะ ไว้ตรงเชิงกรานของเรานะคะ เราแค่ดันก้นเฉยๆนะคะมือประคองดัมเบลไว้ไม่ให้มันไหลลงมา เตรียมตัวค่ะ ไปค่ะขึ้น ลง ขึ้นค้าง ลงเบาๆแล้วขึ้น ลงแตะนิดๆแล้วดันกลับดีมากมา ฮึบ ดีค่ะ เบาๆแล้วดันขึ้น เยี่ยมค่ะ มือของเราแค่ประคองไว้นะคะ ไม่ต้องไปช่วยดันนะคะฮึบ เยี่ยมมากค่ะ ขึ้นมาเกร็งค้างค้างไว้ ค่อยๆผ่อนลงดันขึ้นค้างดีมากมา สู้ๆมาฮึบ ดีค่ะ ให้รู้สึกที่ก้นนะคะ ไม่ต้องแอนสูงมากเป็นสะพานโค้งนะคะ มาจัดระเบียบดีๆ เตรียมตัวสุดท้ายค่ะ ฮู้5 วินาทีเตรียมตัวมา แล้วไป ลงมาแล้วดันขึ้นค้างค่อยๆลงมาแล้วดันขึ้นค้างไป ดีค่ะ เยี่ยมมากมาฮึบ ฮึบ ฮึบ ดีค่ะมา ขึ้นค้างไว้แล้วค่อยๆตาลงมาดันขึ้นไป เกร็งก้นมา
Activity completed.
เยี่ยมมากค่ะ